ปรัชญาขงจื้อว่าด้วยทุกข์ของขงจื้อ เป็นคนเมื่อยังวนเวียนในวัฏสงสาร ย่อมมีทุกข์กันไปคนละแบบ ตามสถานะอันต่ำต้อยหรือสูงส่ง ปุถุชนทุกข์เพราะไม่มีคู่เคล้าไม่มีข้าวกิน ปราชญ์ทุกข์เพราะไร้ความรู้ขาดคุณธรรม พาลทุกข์เพราะไม่ได้ทำความชั่ว บัณฑิตทุกข์เพราะไม่ได้ทำความดี ขงจื้อเคยพูดถึงความทุกข์ของตนเองให้ลูกศิษย์ฟังว่า การที่ไม่สามารถฝึกฝนอบรมให้เป็นผู้มีคุณธรรม การไม่ได้ขวนขวายแสวงหาความรู้ ได้พบความชอบธรรมแล้วไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตาม การไม่ยอมสละความผิดของตนออกไปด้วยแก้ไขตนเองเสียใหม่ เหล่านี้เป็นความทุกข์ของฉัน จากคำกล่าวนี้ ขงจื้อจะเป็นทุกข์ไม่สบายใจด้วยสองเรื่องคือ เรื่องความรู้กับความประพฤติ เรื่องความรู้ก็คือ การไม่ได้ขวนขวายแสวงหาความรู้ ธรรมดาว่าปราชญ์คนดีมนุษย์ที่แท้ย่อมขวนขวายแสวงหาวิชาความรู้ใส่ตนเองเสมอ เพราะปราชญ์คนดีมนุษย์ที่แท้ท่านรักการเรียนรู้ เป็นปราชญ์ต้องมีปัญญาคม ปัญญาที่เท่อ เขลอะขึ้นสนิม จะใช้ตัดฟันปัญหาให้ขาดได้อย่างไร ปราชญ์ท่านมองตนเอง และใช้ปัญญาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น จึงต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาดี เรื่องความประพฤติก็คือการไม่ได้ฝึกฝนตนให้เป็นผู้มีคุณธรรม การได้พบความชอบธรรมแล้วไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตาม และการไม่ยอมสละความผิดของตนทิ้งเสียด้วยการแก้ไขตนเองเสียใหม่ คนจะเป็นปราชญ์เป็นคนดีได้ ก็ต้องมีการฝึกฝนตนให้มีคุณธรรม ต้องการเป็นผู้มีเมตตา ก็ฝึกตนเป็นผู้มีน้ำใจปรารถนาดีต่อผู้อื่น ปราชญ์หรือคนดีจึงต้องฝึกฝนให้มีคุณธรรมอยู่เสมอ คนเป็นปราชญ์เป็นคนดีต้องประพฤติปฏิบัติตามความชอบธรรม ไม่ใช่รักความชอบธรรมแต่ปาก ใจต้องอยากประพฤติตามด้วย จึงเป็นคนดีแท้ การมีความคิด ความชั่วอยู่ในตัวแล้วไม่ยอมละทิ้งเสีย กลับปล่อยไว้ ไม่แก้ไขปรับปรุงตนเอง อย่างนี้ก็เท่ากับทำตัวเป็นคนชั่ว ไม่ใช่คนดีจริง คนดีต้องหมั่นแก้ไขความผิดของตนเองเสมอ คนดีจึงต้องชอบแก้ไขปรับปรุงตน คนไม่ดีปล่อยความชั่วเกาะกุมใจ คนดีกับคนชั่วต่างกันตรงนี้ ทั้งคนดีและคนชั่วสามารถทำความผิดได้ คนชั่วนั้นทำชั่วได้ง่ายอยู่แล้ว แต่คนดีก็ทำชั่วได้เช่นกัน เพียงแต่คนดีทำชั่วแล้วก็สำนึกเสียใจ แล้วกลับแก้ไขประพฤติตัวดีใหม่ ส่วนคนชั่วทำชั่วโดยไม่เสียใจ และย่ามใจทำชั่วขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีผู้ชี้แนะตักเตือน ก็หาทางแก้ตัวไปต่างๆนานา หาพรรคพวกน้องมาแก้ตัวช่วยกันอีก ไม่ยอมแก้ไข จนกว่าจะจันไรชิบหายไปในที่สุด คนเราอาจเสมอกันในทางกฎหมาย แต่คนเราไม่อาจเสมอกันในทางศีลธรรม คนดีคิดสร้างสรรค์ประโยชน์สุข คนอัปรีคิดแต่กอบโกยผลประโยชน์ คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว ยอดคนอยู่ห่างไกลผลประโยชน์ เด่นคนผัวพันผลประโยชน์